ดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ผู้ติดตามเพจ Facebook กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับสำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับก็ให้เราไว้มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผมสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับจะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นคำสั่งต่างๆนะครับจะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินบอร์ดกับสั่งซื้อติดต่อแอดมินขอ refund นะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับเปลี่ยนค่าเงินตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินในช่องนี้นะครับช่องเขียวๆสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันก็อาจจะยังไม่มีนะฮะเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับโดยทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปนะฮะช่องทางแรกก็จะเป็น QR code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยนะครับผมต่อมาจะเป็นแอปธนาคารนะครับแนบสลิปนะครับชิปเพลย์อังเปา wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum ครับก็สามารถนำมาใช้งานเว็บไซต์กันได้นะครับส่วนทางด้านขวามือของเพื่อนๆนะครับที่เป็นตารางนะครับก็จะเป็นบอร์ดการเติมเงินนะครับอยู่ด้านขวานี้เลย สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะฮะผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับ กดเติมเงิน QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับก็เป็นช่องทางที่ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะฮะแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม มาเลือกที่ Facebook ด้านบนนะครับผมมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มถูกใจติดตามแฟนเพจนะครับ มาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผมก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับที่แตกต่างกันไปนะฮะเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับมาด้านล่างช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์เพื่อนๆนำลิงก์ของเพจนะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดถูกใจผู้ติดตามนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลย ส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดถูกใจผู้ติดตามที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะ ก็จะมีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่100นะครับสูงสุดอยู่ที่1ล้านเลยนะครับก็ให้เราเข้ามาที่หน้าเพจนะครับผมในตอนนี้ที่หน้าเพจนะครับมียอดผู้ติดตามยอดไลค์นะครับอยู่ที่3นะครับผมแค่เพื่อนๆเข้ามา copy link เพจนะครับผมนำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100แล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับ แล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับก็มาคลิกตรงนี้นะครับคลิกที่นี่ได้เลยนะครับ ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับผมทางด้านขวามือจะเป็นสถานะออเดอร์นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับส่วนตรงกลางก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับที่เราได้กรอกกันไปหรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับจะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับกดเข้ามาจะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับ แต่หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะฮะเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะฮะและถ้าเพื่อนๆชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMMTH นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ เพื่อนๆมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ 5% นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าเพจกันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าเพจนะครับมียอดถูกใจนะอยู่ที่3ผู้ติดตามอยู่ที่3คนนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ ยังไม่ขึ้นมานะครับเพื่อนๆยังอยู่ที่ยอดไลค์3ผู้ติดตาม3อยู่นะครับผมก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าหากช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดไลค์ผู้ติดตามขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเดิมที่มียอดไลค์ผู้ติดตามอยู่ที่3นะครับผมตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น ผู้ติดตามแล้วก็ยอดไลค์นะครับ105เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ใช้เวลากันไม่นานเท่าไหร่นะครับประมาณ5นาทีนะครับผมก็มียอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับ 2-3 ยอดนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมก็ใจดีชอบใจแม่ลูกค้ากันอยู่ตลอดเลยนะครับ แล้ววันนี้ก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMMTH ไปด้วยนะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ก็ลองเข้ามาใช้งานมาลองสมัครกันก่อนได้นะครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ